กฎโรนัลโดกลายเป็นที่พูดถึงในหมู่แฟนบอลปีศาจแดง แต่กฎโรนัลโดคืออะไร และใครจะได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ ข่าวสดสปอร์ตRecap รวบรวมเรื่องราวมาเล่าให้ฟังค่ะ กลายเป็นประเด็นถกเถียงในหมู่แฟนบอลทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังมีข่าวว่าสโมสรเตรียมใช้นโยบายในการจำกัดเพดานค่าเหนื่อยนักเตะในทีม ให้ไม่เกิน สองแสน ปอนด์หรือราว แปดจุดสอง ล้านบาทต่อสัปดาห์ ซึ่งสื่อในอังกฤษใช้ชื่อนโยบายนี้ว่ากฎโรนัลโด กฎโรนัลโดคืออะไรอ้างอิงจากรายงานของ Daily Mail สื่อชื่อดังในแดนผู้ดี มันคือแนวคิดลดและจำกัดค่าเหนื่อยนักเตะในทีมปีศาจแดง เกิดจากการที่ทีมบริหารอยากจะลดความเหลื่อมล้ำภายในหมู่นักเตะ ให้นักเตะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ไม่อิจฉาริษยากันในห้องแต่งตัว รวมไปถึงปัญหาใหญ่เลยนั่นคือ พวกเขาเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกที่แบกการจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะมากที่สุดหลังจากรับคริสเตียโนโรนัลโดแข้งซุปตาชาวโปรตุเกสกลับมาร่วมทีมเป็นครั้งที่สอง มาดูค่าเหนื่อยที่กัปตันทีมชาติโปรตุเกสได้รับในช่วงที่ค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดกันค่ะ โดยคาดว่าโรนัลโดได้รับเงินอยู่ที่ ห้าแสน ปอนด์หรือประมาณ ยี่สิบจุดห้า ล้านบาทต่อสัปดาห์เลยทีเดียว ก่อนที่แมนยูจะมีความคิดปรับโฉมสโมสร หลังจากหมดยุคของเอ็ด วูดเวิร์ดประธานบริหารคนเก่าจากรายงานผลประกอบการครั้งล่าสุดของแมนยูอย่างที่บอกไปว่าพวกเขาคือทีมที่ต้องแบกค่าเหนื่อยนักเตะมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก โดยสูงถึง สองร้อยยี่สิบแปด ล้านปอนด์หรือราว เก้าพันสองร้อย ล้านบาท ซึ่งการยกเลิกสัญญากับนักเตะวัย สามสิบเจ็ด ปีทำให้ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ลดลงไปได้ถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์ แต่แมนยูก็ยังเป็นท็อปในเรื่องของค่าเหนื่อยอยู่ดี โดยทีมอันดับสอง แมนซิตี้แบกค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านยูโร และใครคือผู้ได้รับผลกระทบจากกฎโรนัลโด หลังการอำลาทีมของโรนัลโดที่ตอนนี้ย้ายไปรับค่าเหนื่อยมหาศาลกับอัลนาเซอร์ ทีมในลีกประเทศซาอุดิอาระเบีย การจำกัดเพดานค่าเหนื่อยนักเตะของแมนยูจะส่งผลโดยตรงถึงนักเตะที่ยังค้าแข้งอยู่ และคนแรกเลยก็คือดาบิด เดเคอา ผู้รักษาประตูชาวสเปน เดเคอา อยู่กับแมนยูมานานกว่า สิบเอ็ด ปี โดยเจ้าตัวรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือราว สิบห้าจุดสามเจ็ด ล้านบาทต่อสัปดาห์และหากกฎโรนัลโดถูกนำมาใช้แน่นอนว่าโกวัย สามสิบสอง ปี จะต้องถูกลดค่าเหนื่อยลงอย่างไม่ต้องสงสัย อย่างไรก็ตามมีข่าวมาว่าเจ้าตัวเต็มใจจะปรับเงินเดือนลง แลกกับการได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป หลังจากสัญญาปัจจุบันเหลืออยู่อีกเพียงแค่ หก เดือน นอกจากนี้ในรายงานยังมีชื่อของแข้งดังในทีมคนอื่นๆ ทั้งราฟาเอลวาราน แฮร์รี่แม็กไกวร์ คาเซมิโร และบรูโน่เฟอร์นันด์ส ก็ต้องลดค่าเหนื่อยลงมาเพื่อให้อยู่ในเรท หนึ่งแสนแปดหมื่น ถึง สองแสน ปอนด์พ่วงด้วยเงื่อนไขที่ต้องถูกลดเงินเดือนลงอีก หากไม่สามารถพาทีมไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ หากมองดูทีมอื่นๆแล้วลิเวอร์พูลพยายามรักษาเพดานค่าเหนื่อยภายในทีมมาพักใหญ่ๆที่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่สุดท้ายการต่อสัญญาของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำให้คุมไม่อยู่ โดยเวลานี้ซาลาห์รับอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ และเฟอร์จิล ฟานไดค์รับอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อย่างไรก็ตามกฎโรนัลโดทำให้ความเห็นถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน คนที่เห็นด้วยก็ให้เหตุผลว่ากฎนี้น่าจะช่วยให้นักเตะสามัคคีกันมากขึ้น แต่คนที่ไม่เห็นด้วยก็แย้งว่ากฎนี้อาจทำให้แมนยูพลาดโอกาสการเซ็นนักเตะดาวดังมาร่วมทีม แกรี่เนวิลตำนานกองหลังของทีมปีศาจแดงออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้ โดยเขาระบุว่าทำไมสโมสรถึงเลือกแนวคิดที่ดูจะหักดิบแบบนี้ และกฎโรนัลโดทำให้สโมสรหมดสิทธิ์ที่จะร่วมวงล่าตัวนักเตะดาวดัง โดยยกตัวอย่างเช่นเดแคนไรซ์หรือจูดเบลลิงแฮมขึ้นมา พร้อมทิ้งท้ายว่าเงิน สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ไม่ทำให้ทีมได้ทั้งไรซ์และเบลลิงแฮม นับประสาอะไรกับเอ็มบัปเป้ต้องมารอดูว่าทีมปีศาจแดงจะเลือกใช้กฎโรนัลโดจริงหรือไม่ แน่นอนว่าข้อดีของกฎนี้คือการที่สโมสรไม่ต้องแบกค่าเหนื่อยนักเตะที่สูงลิ่วจนเกินเบอร์ และช่วยเรื่องบรรยากาศในทีม ที่นักเตะทุกคนจะอยู่ในระดับที่เท่าเทียม แต่ก็อาจจะต้องแลกมาด้วยการที่ไม่สามารถล่อตาล่อใจนักเตะระดับ A-list เข้ามาสู่ทีม เหมือนที่แกรี่เนวิลบอกเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้ข่าวสดสปอร์ต Recap ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะ แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ